ครับ อันนี้เราก็มาดูเรื่องของการจะเปลี่ยนหญ้านะครับ เรามาดูพื้นที่นะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องไฟนะครับ เรื่องไฟนะครับ ไฟแกติด เอ่อ โคมเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสาเนี่ยด้านข้างมีหกต้นนะครับ สอง สี่ หก นะครับ เสาด้านข้างมีหกต้น ข้างหลังหนึ่งต้นนะครับ ก็หก หก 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 สอง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็น่าจะต้องใช้ ยี่สิบสี่ โคมนะ เป็น สองร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับ เขาติดต่ำนะครับ ติดที่ระยะไม่น่าถึง สิบ เมตรนะครับ เพราะว่าหัวเสานะครับ นี่นะครับ เสาติดไม่ถึง สิบ เมตรนะ ดูจากข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าเห็นแกบอกว่าจะเปลี่ยนโคมไฟด้วยนะ ดูเรื่องโคมไฟด้วยนะครับ อันนี้เราก็มาดูหญ้านะครับ ว่าของเก่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ถือว่าใช้มาก็ น่าจะหลายปีแล้วนะครับ น่าจะหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวต้องมาไล่ปรับกันนะครับ แล้วก็เรื่องตะข่ายนะครับ ตะข่ายด้านหลังนะครับ ก็จะมีขาดด้านด้านล่าง ด้านล่างมีขาดก็จะ เอ่อ อาจจะต้องมีเปลี่ยนตะข่ายด้านข้าง ด้านล่างนะครับ คือจะเปลี่ยนเป็นสองชั้น โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูหญ้านะครับ ไปหมดละนี่นะครับ เรามามาดูงานนะครับ ไม่เขาเรียกอะไรนะครับ ไม่ตอนเปลี่ยนหญ้าเราก็ต้องมาดูนะครับ ดูว่าพื้นเป็นยังไง พื้นที่นี่ทรุดนะครับ แต่ทรุดเป็นผืนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องปรับพื้นใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยปูหญ้านะครับ คือจะปูหญ้าเลยมันไม่ได้ครับ นี่นะครับ อันนี้มันยังไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าปูหญ้าไปแล้วนะครับ มันจะเห็นชัดเลยนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะหนักเลยนะครับ หนักทั้งผืนเลย ก็ต้องปรับปรุงนะครับ ต้องปรับปรุง